สปอนเซอร์แดงโซดาเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งก็มีนะคะ เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งก็มีนะคะ น้ำเปล่าสปอนเซอร์แดงโซดาก็มีจ้า
เป็นไงคำแรก โอเคไหม แทบจะเฟี้ยงเปทิ้งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดีอีก คำต่อไปยากกว่านี้ ยากอีกคำหนึ่งคำที่สอง
รับอะไรเพิ่มไหมคะน้ำเปล่าสปอนเซอร์แดงโซดามีนะคะ
ต้มไข่ปิ้งก็มีนะ
เย็น
ผม
กินเท่าไหร่นะ
กินชิ้นจุบาท
โอ้
อืม โมกินไข่กินกล้วยนะ เดินทางนะ ชั้นสองชั้นแรกไม่ต้องรีบนะ ให้ร่างกาย warm ค่อยๆเดินขึ้นไป ไม่งั้นถ้ารีบอ่ะ จะขึ้นที่ยิ่งบนยิ่งเดินยาก
นั่งพักก่อนได้นะคะ น้ำเปล่าสปอนเซอร์แดงโซดาก็มีนะคะ
ไปไหมเอามา มันเหนียวแดงเลย เอาชิ้นที่หวานที่สุดอ่ะ
หวานทุกชิ้นค่ะ
ถ้าผมหยิบเองไม่หวานแล้วแม่ค้าหยิบให้หวาน
นั่งพักก่อนได้นะคะ น้ำเปล่าสปอนเซอร์แดงโซดามีนะคะ
อ้ำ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 
แตงโมสิบบาทนะครับ แตงโมเส้นละสิบบาทนะลูกไหมคะ
ถ่ายรูปก่อนเพื่อน